สวัสดีครับผมก็พบเกม Douluo Dalu กันอีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้คือตอนเที่ยงคืนของที่ 22 นะครับผม ก็ได้ทำการเปิดตัว rerun นะฮะเซียนเริ่นเสวี่ยนะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่า 6 ปีก SP นะฮะตัวน้องเนี่ยเป็นตัวละครสายคอระดับ SP ครับผมทั้งด้าน skill ด้านความสวยงามของตัวละครและด้านความเก่งเนี่ยไม่ต้องสืบครับผมตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมนะฮะณปัจจุบันนะครับผม นะสำหรับพวกที่ ID เนี่ย เลเวลประมาณสัก 80 เนี่ยกำลังจะ 80 พวกนี้เนี่ยเขาจะโหดกว่า ทางด้านปู่กระบี่นะเพราะว่าปู่กระบี่เนี่ยยังเก่งไม่เท่ากับทางด้าน6ปีก SP นะครับผมนะครับใครที่จะทำน้องก็ต้องเตรียมงบไว้นิดหนึ่งนะครับผม นะแต่สำหรับคนที่มีแล้วก็ไม่ได้ต้องมาแบบกระดี่กระด้าอะไรมากมายเนาะก็อาจจะมีการเติมดาวนิดหน่อยสำหรับการเปิดนะครับผมอ่ะทีนี้ก็จบเรื่องคร่าวๆสำหรับตอนต้นคลิปไปนะครับผมเราจะไปดูที่แพ็ค ว่ามีอะไรมาขายบ้างนะ ทีนี้เราจะมาดูแพ็คเสียเงินอันหลักกันนะผมก็คือแพ็ค ตัวรางวัลปลุกพลังเซียนเสวียเนาะไอ้ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราซื้อนะครับผมเนี่ยวันแรกเราจะได้10ใบนะฮะ10ใบทันทีเลยเมื่อเราซื้อนะครับผมหลังจากนั้นเราได้อีกวันละ6ใบเป็นจำนวน5วันนะฮะซึ่งทั้งหมดนี่เนี่ย329บาทเราได้ทั้งหมด40ใบนะครับผมนะก็เป็นการเติม คลังแสงอีก1ช่องทางนะครับผม แล้วก็แพ็ค20บาทนะครับผมแพ็คนี้เนี่ยก็เป็นแพ็คกิจกรรม ทูตสวรรค์นะครับผมอันนี้คือดีนะเอาตรงที่ดีเพราะว่าอะไรนี่ครับผม เนี่ยหินแก้ว9สีสันนะครับผมตัวนี้เนี่ยเอาไว้ไปแลกของในร้านค้านะสำหรับ คนที่ยัง ใช้แลกของ ต่างๆยังไม่ได้เนี่ยผมว่าเติมได้ดีมากฮะ10วันคุณได้ 6,000 เลยนะ คุณมีโอกาสแลกของดีๆได้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะต้องเอาแล้วฮะ นะถึงผมจะไม่ได้เปิด6ปีกนะก็ต้องลุยนะครับผม ส่วน ตัว3ใบเนี่ยจะเป็นตัวรีรันเนาะก็ได้มาครับผม10วันก็ได้ทั้งหมด30ใบครับผมเป็นการช่วยเติมคลังแสงอีกช่องทางหนึ่งในงบที่ประหยัดนะฮะ อีกอันหนึ่งเลยที่ดีที่สุดครับผมนะฮะก็คือแพ็คนี้ครับผมแพ็ครายวันนะฮะ138เพชรก็จะจบที่690เพชรต่อวันนะครับผมพอซื้อได้5ครั้งนะฮะคุณก็จะได้วันละ10ใบนะฮะแล้วก็ได้พวกไส้กรอกแล้วก็ของจิปาถะอย่างแหวนนะครับผม นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่นำให้ซื้อนะคืออย่าโถมนะถ้าคุณไม่ใช่สุลต่านนะถ้าคุณมีแค่เพชรนะ อย่ารีบอยากได้ในเสวียนฮะถ้ามีเพชรน้อยเนี่ยเน้นซื้อวันละ10ใบไปเรื่อยๆครับผม10วัน 6,900 นะฮะถ้าคุณแบบเปิดมาแล้วโอ้ยหัวร้อนไว้อยากได้ไว้ก็ใส่268เพชรอีกเนี่ย คุณก็จะหมดตัวไปแบบโดยปริยายนะแบบถ้าเกิดคุณมีเพชรจำกัดเนี่ยสมมติว่าคุณซื้อ ไอ้ตัวนี้เนี่ยวันละ690ใช่ไหมคุณอาจจะซื้อทั้งหมด10วันซ้อนเลยแล้วคุณจะเสียแค่เต็มที่แค่ 6,900 นะฮะ แต่หากคุณหัวร้อน คุณไปกดไอ้ตัว268ด้วยแล้วคุณก็ไม่ได้มีเพชรเยอะคุณอาจจะซื้อได้แค่ประมาณ 4-5 วันแล้วคุณก็หมดตูดอีก5วันคุณก็นั่งมองไปเลยแบบ ก็นั่งมองไปเลยอะแบบเสียเวลาเฉยๆนะผมว่าค่อยๆทยอยซื้อดีกว่าสำหรับคนที่ไม่รวยนะฮะ นะก็มีหลายราคาให้คุณเลือกนะครับผมแต่อันนี้คุ้มสุดนะ สองตัวนี้คุ้มสุดนะครับผมแพ็ค19 บาทกับ138เพชรเนี่ย แล้วก็วิธีการแลกตั๋วก็มีสำหรับคนดองตั๋วไว้นะฮะเนี่ยก็ เนี่ยครับผมเอาตั๋วมาแลกนะฮะ1ต่อ1ครับผมตั๋วธรรมดาแลกตั๋ว rerun นะฮะ ครับผมนี่คือส่วนหนึ่ง ในการแลกตั๋วนะครับผมเกี่ยวกับร้านค้าเนาะทีนี้มาดูตัวละครครับผมนะ ตัวละครเนี่ยก็ การันตีกระดูกที่320โลนะครับผมนะก็ไอ้30ถึง90เนี่ยก็ได้ของบ้าๆเหมือนเดิมนะผมก็คือการสุ่มวิญญาณจาก SR หรือเลือกสุ่มขุมวิญญาณนะครับผมเลือกก็เลยอยากเอาไหนนะฮะ150โลคุณก็จะได้ทางด้านตั๋ว บัญชาเจาะจงนะผมก็คือตั๋วแดงนะครับผมตั๋วแดงในสุ่มจิตวิญญาณนะฮะหรือจะเอาหัวกะโหลก3ดาวก็ได้หากคุณต้องการนะอันนี้สองนี้ดีสุดนะครับผม นะสองนี้ดีสุดนะผมยกเว้นแต่คนที่ มีหมดแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไปเสริมที่การอัพดาวบริเวณช่วงแบบลำตัวหรือหัว ให้สายคอนก็เลือกได้ครับผมนะ ส่วน250โลเนี่ยก็ได้กระดูกแขนนะครับผมเลือกนะครับผมไม่ต้องคิดมากนะกระดูกแขนเอาเลย ครับผม320โลก็ได้กระดูกหน้าอกนะฮะกระดูกลำตัวนะครับผมอันนี้ก็เลือกเลยครับผมนะ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะเป็นตัว rerun ครับผมนะแล้วหากคุณทำได้ถึง5แดงนะฮะ คุณก็ได้ skin เซนเซเวียร่างมืดนะครับผมนะในตอนที่ผมเล่นอยู่ในดีเก่าเนี่ยผมเสียเพชรไป โอ้ น่าจะ 20,000 กว่าได้นะครับผมแล้วก็บวกกับการเล่นกิจกรรมสะสมแต้มผ่านเป็นเดือน2เดือนมั้งแต่ผมจะไม่ผิดนะฮะ กว่าจะได้ร่างน้องมานะฮะรอบนี้ก็ ใครทำได้ภายใน10วันนะฮะก็จะได้ร่างนี้ไปเลยฮะ ถามว่า2ร่างนี้ใครสวยกว่ากัน ร่างขาวผมมองว่าสวยกว่า ร่างนี้ก็จะแบบแนวแบบสาวเพียวๆหน่อยแบบดูแบบมันจ่อยๆหน่อยนะครับผม <laughs> ใช้คำแบบดูแบบ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแบบร่างนี้น้องจะเพียวเพียวกว่าครับผมดูแบบบางๆกว่าร่างนี้น้องจะดูแน่นๆกว่านะครับผมนะ แล้วก็ เรื่องเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเปลี่ยนด้วยนะครับผมนะหลังจากน้องเป็นดาบทองเนี่ยน้องจะกลายเป็นดาบสีดำนะครับผมเพราะฉะนั้นหากใครตัดสินใจเปิดเซนเซเวียก็ขอให้โชคดีนะครับผมสำหรับการรีวิว ตู้ rerun วันนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม